ครับถามหาเลยครับพาดเป
นี่ครับ
เก่งของแท้ครับผม
นี่
ทักทายเนี้ยเดๆเนี่ยนี่
อ๋อ
แม่
โอ้
ไอ้แหละมาใส่เอาส่งบ่
หยังหยังอันที่พ่อป่ะ
สองร้อยบาท
ดิโพ
เขาเอาไปเทียบ
สิเฮ็ดหยังนะครับเนี่ย
เอาขึ้นเราบอกว่า
โอ้ ยังแบบสิตำบ่ ป่นบ่ฮึ ยังก็
เหมือนซุปเหรอ
โอ้ซุป
มันเป็นก้อยดอก ก้อยทำไม
ซุป <laughs> ซุปเอ่อเห็ดเฟียงครับผมเห็ดฟาง
ไปกำลังได้ปลา
โอ้ยแมงแคงก็มีครับ
นั่นแบบนี้ก่อนเนาะเพื่อนนี่
แคงคอ
กลับมายามมันตัวแรกว่าอีดึงเอาแล้วเพี้ยนแล้วล่ะดึงมา ขาดไปเลยเบียด
มันสิสุกง่ายบ่ล่ะครับคือจีสูงแท้
ตัวที่สองตามบ่เนาะ
เร่งไฟนะ
อยู่ข้างใส่บางร้านอยู่ในทีมันได้สาม้ตัวนี่เข้าบ้าน
โอ สูตรเพิ่นเองนะครับสูตรเยี่ยมเลยครับฝีมือฝีมือเก่งๆครับผมการเฮ็ดการเฮ็ดแนวกิน บ่
อยู่ห้องพระล่างวะ
โอ้คักอีหลี
ทำแม่นเบ็ดดีๆในการอยู่
ต้องจี้พริกครับตำซุป
มันเสาไปหอดยุงยอนเบ็ดกบเนาะไปใส่อัน
ซุปเห็ดเฟียงเห็ดฟางครับผม
ซ้ำนี้ยังได้ตีมันไม่กี่ดินกูเนาะ
กับทีมงาน บ่าวไทบ้านหาดสอคือเก่าเลยล่ะครับ
ใช่
นะ
งาว่วงเหลือปีเนี่ย
เอาลิลลี่กับแนะนำลิลลี่พร้อมครับ <laughs> เห็นบ่
มันยังอย่าละใบท่องบ่เพี้ย
อ่า นี่ครับทีมงาน ผู้ขับรถอีแต๊กเพื่อเหล็กเก่งครับเร็วขนาด
ครับ
สิพาไปเที่ยวครับมาเลยครับ คิดคิดแล้วคิดพาเลาะเอิ้นพาเลาะพาเที่ยวบ่แพงหรอกครับ
อย่าว่าอย่าว่าเร็วมันบ่ถนัดฟังบ่ถนัดต้องว่าไว
ชมทุ่ง โอ้ไวๆ
เร็วมันคล้ายมันคล้ายเร็ว
บ่
มันง่ายแต่เดือกเดือก
<laughs> โอ้ยเห็นพาเพิ่นไปเลาะไปที่นี่สิมีทีมงานมา ให้นั่งชมนะ
เบิ่งเสียนะครับสีชมพูไปเที่ยวเอนะครับ
ครับ
เออลืมเปลี่ยนเฮามีหม่องใด
อืม อย่ากำอย่ากำเป่าครับอย่ากำ
เติมเติมยางในตัวเกียนเพื่อเล็กว่ามันสิได้เบาครับ
<laughs> เดี๋ยวมื้อหน้าผมจะไปอีกคันนี้ครับนี่คันปสองดงชาติกรุงเทพครับผม
บ่ต้องไปบัดนี้เด้
ไปแห่งม่วนกว่านี้ครับ <laughs> นี่แหละทีมงานของผมนี่ครับผักกับผักกาดหญ้ากับผักเกษตรอ่อนเดี๋ยวผมสิมีอีกคลิปนึงครับสิตำมะขามน้อยสิไปที่ได้บาทที่นี่ แต่บ่มีปูไตเนาะ
มวนเนาะว่านนั่น ทั้งที่ใส่บ่วงทั้งที่ใส่เบ็ดทั้งที่ใส่บังลั่นเนาะเงี่ยวตับใส่กันเด้อได้
อืม ตำบ่ครับบาทที่นี่
ทำครับ
ขอไลน์มาได้ หยิบ
ส่วนลูกอีสานเก็บมาแต่ไสครับนี่เห็ดฟางนี่ คืออยู่กองเก่านี่บ่ครับ
บอกไหมครับ
บ่
ไปครัวเหมือนคนนี้พอ
บ่ นะครับสิพาอาทิตย์นี้สิพา พาคันนี้ไปหาอยู่หากินครับ อย่างแรงคือกันครับ <laughs> รุ่นนี้ วงเลยเผาเยอะครับ <laughs> แต่บ่คลาสสิกแต่คันหมู่บ้านนี่ครับนี่เท่ดี
มาต้องเสี่ยง
จ้าจ้า
ครับทะเลถลายได้เปิดก้อนได้เด้อได้กันเลย แต่เพิ่มไปแต่เพิ่มมาโอ้เรียกทับนี้นึงเด้อบ่ได้การบ่ได้
นี่ครับ
เหี้ยมันคือบ่ดังเพื่อน
เป็นย้อนแสง
นี่ครับสูตรเฉพาะตัวเลยครับ
แม่นครับ ตำกี้พริก หอมอยู่แล้วครับสูตรนี้หอมหัวแดงต้นครับ
ว่ามันก็ยังเปิดดังอยู่
มีหอมหัวแดงพร้อม
เพชรทะลุโลกครับ
รสจัดๆเลยครับสามหีบเลยครับเออสามมัน โอ้ยเนี่ย แต่แบบพริกมันคือ พริกมุมบ่
ใครทำอะไรมันอยู่
นี่ก็ได้เปิดแฟลช เราเปิดสิ ปิดก่อนได้ไหม
โอ้มันต้อง
ครับซุปเห็ดเฟียงครับมื้อนี้ กุ๊ก เชฟกระทะเหล็ก
ปนครับเอาปนมันซุป
เอาปน ปนซุป นี่ครับ ต้องให้เพิ่นแหละครับเก่งอีหลี
นะครับเกียนไม่แข้งใส่ครับสูตรพิเศษ
เอามีหอดแมงแคงใส่ผมบ่ครับ
พิเศษเหมือนแมงดาเลย
อืม แมงแคงคอครับผม
หางานครับแมงครับนะครับ
แม่นครับ โอ้จะไหม้แล้วครับเอาไม่ไหม้นะ โอ้เฮ็ดแบบคือยังตำใส่แมงดาบ่ครับ
สูตรพิเศษครับ ครับ
อืม
สูตรพิเศษครับ
สูตรพิเศษเพิ่นเลยครับ โอ้ ได้การเลยแต่บ่เห็นครับอยู่ในโคกมันคือมืดเออ เออเห็นแล้วครับ
ละเอียดละเอียด มันจะคุยได้
คิดอย่างเดียวครับ
งามแบบนี้นะเห็นไฟแบบ
มื้อนี้สิบ่พลาดนะครับ บ่มีขากล้อง
มันได้ส่งอยู่โลกเนาะนี่หลวงงามไง
นี่ นี่ เดี๋ยวจะฝึกซ้อมเพื่อน
เลยเดี๋ยวเฮ้ยเป็นยังวะ หน้าปุ๋ยยองโทรศัพท์ไปอีกแล้วนี่
โอ้ยไปตั้งค่าใหม่นั่นน่ะ เอาสิเฮ็ดให้ดอกเอาไว้หั่นล่ะซะก่อน
งั้นเล่นเด็กมันก็โคตรบ่
รักว่าบ่ได้อยู่เถียงเนาะ
มันโอ้ย
บ่
มันตายหลายนั่งนี่
บ่อย่างมันอยู่เทิงผู้เดียว
มันสิบ่สนุกเพราะว่าหยังหมดที่
<laughs> ของแท้เยอะที่อยู่ในหั่น
แย่งไฟส่งไกลๆมันพุ่มพัวพุ่มพัวอยู่ติ
เออนะครับ
ปิดไฟพร้อมเลยมั้ง
กับทีมงานเหมือนเดิมครับผม
อันนี้เรียนรู้ตอนวันแล้ว
มากินแต่แซ่บอยู่ครับสูตรพิเศษพร้อม
ของงานตลาด
เยี่ยมครับเยี่ยมเดี๋ยวถ้าซิมมึงกันครับ
พักไปก่อน
นี่ครับ โอ้มือชันครับมือชัน
ซิมอะไรแล้วแบบปรุงพักไปก่อน
ตำให้ละเอียดกันครับ
ไม่ละเอียดง่ายแล้วเนี่ย
อืม เพราะมันลืดไปลืดมาครับ
มันมันรู้สึกบ่ได้มาบ่
อย่าถามว่าบ่มีช่องบ่ว่าซั่นพานเป๋
ตรงนี้ครับ
บ่มีเพิ่น
นี่แต่เบอร์ครับ
ครับเบอร์มีอยู่ดอกครับ
เบอร์ห้า
อืม
ออกช่องเจ็ดเลยนะ
เบอร์โทรไม่ต้องเบอร์ห้องไม่เอา
อืม เบอร์ห้าหกสองเจ็ดครับ <laughs> เบอร์ห้าห้าครับผม
นี่จะช่องเจ็ดนะ
บ่เป็นหยังนะครับเห็นอยู่เรื่อยอยู่แล้วครับในนี่ผม อยู่นำกันอยู่แล้ว
ที่แรก ที่แรกเห็นว่าเสื้อเนาะว่ารถเบอร์ห้าออกไปเบิ้ง
ส่วนลูกอีสานครับเมื่อกี้นี่อ่าเอาเลยเอาเลยว่าซั่น
เจ๊งได้กูว่างโปรแกรมใหม่ถืออยู่บ่
อืม
ถือคักว่ายัง เอ้ยไปซ้ำหมอยไปอีกภาพปุ่ม
นะครับไปปรุงครับบัดทีนี้ เป็นนัวอยู่ครับได้การอีหลีใส่สูตรแมงแคง
เอานี่นี่
แต่เก่ามันจะตำใส่แมงดาครับ ครัวพันหอยครับ ครับกล่องฟืนกล่องเตรียมไว้นึ่งข้าว
ไม่รู้เลย
ครัวบ้านๆ
อืม
ผงชูโอ้ผงนัว
ขาดอะไรครับ
ขาดบ่ได้เด้อครับ
บริเกี่ยวกับตำบักหุ่งตำบักหอยครับใส่เยอะอร่อยเยอะ
สิได้กินแล้วแล้วสิพากินส้มเด้อครับเล็กน้อย อืม ปลาแดกก็ได้เฮ็ดเฮ็ดแนวกินดู๋หลายครับ <laughs> มันได้เหลือน้อย หาปูไต่ไสน้อตำขามน้อย
ยากนี่หรอ
โอ้ เหมือนกันปรุงเหมือนกันเลยตัวนี้ ส้มตำนะ ปลาแดก ผงชูรส เสียบกระทะเหล็กครับ
แดกหลายหลายก็บ่ได้ยันมันลงหลายหลายอย่าง
อืม
หนอโพด
อืม มาเด้อครับมากินข้าวซุปเห็ดเฟียงป่นบ่ตำป่นตำซุป
บ่เผ็ดนะ
บ้า
โอ้ยบัวมานะ หอมบัวมา
เอาไปหั่นพุ่นก็ได้
เอาไว้วางด้วย
โรยโรยหน้าไหม
เอาไว้โรยบ่ได้ต้องเอากินมัน
บ่เดี๋ยว
เดือนเดือน
โอ้เอาผักบัวมาใส่ครับ จั่งหอมบ่
ครับหินหินเลย
บ่กินมัน อืม มันว่าสิโรยหน้าหวา
โรย
โอ้
ครับโอ้แล้วครับ
โอเคแล้วครับเดี๋ยวผมจะจิ้มก่อน
ที่อยู่จานด้วย
จิ้มในจานเลยก็ได้โอ้หน้าตาได้การครับ
หวานบ่ได้ใส่คือพริกแดงครับที่เผ็ดโพด
อืม
พริกอ่อนๆรอความด้วย
อืม นี่ครับ ซุปเห็ดเฟียง ครับผมเสร็จแล้วครับ ดู อันนี้ของ บ่แม่น ของอันนี้ครับของซื้อมาดอกนะครับ
ที่กิน ผ่าน้ำเพื่อน
ขาน้ำพร้อมบ่ครับอืมอากาศจะแม่เพี้ยน
ไม่หิวดอกหิวแต่แนว
ตาลอยเหรอครับพูดหนึ่ง
หิวแต่แนวอยาก
อยากเป็นเหล่า
โอ้ยความตาลอยแห้ง
ท่านกินได้เลย
นะครับ
ก้าบอกกับนกย่าอยู่
อืม โอ้คำใหญ่ปวดเดี๋ยว ปืนที่ไปกินน้ำขาด ครับผม อืม หอมดีจน หอมมันแข้งครับเออมันแข้งขว
แม่นอยู่บ่แม่นหอมผักกันยาบ่
อืม ครับผักผักหนามผักกาด หญ้าครับผม มันจะมีต้องระวังกันหน่อยครับ
งาก็เป็นเถาเพื่อนใช่ปะ
อืม
บ่
เขาอ่านปะ
อืม
เขาไม่ย่างหรอ
นั่นคือเป็น หนาม ต้องกินระวังนิดนึงแล้วแซ่บครับมันสม สมดีผักกาดหญ้า โอ้โหครับ โอมากมาก เลยครับอูมามิอีบ่
อืม
อืม
ดีกว่าแอนไหม
ฝีมือเลยครับนี่ครับเก่ง เยี่ยม
แบบไปหิวหิว
แซ่บ หิวเข่าแล้วครับ อันเพื่อน ดาวสอก่อครับ
ครับ
บ่กินบ่เพื่อนเดะๆคือเก่านั่นล่ะ <laughs> ไม่ไปท้ายอัน อันเขาใส่เกียร์ไตก็บ่ใส่เกียร์ไตแม่น <laughs> ต่างกัน
มันกระโดดขึ้นมาจากกอเขา
เจอแล้วเนาะวัน
น้องอามโดดมาจากเรื่องกอเขานะ ให้ปุ๋ยอะไรบ้าง
ลุกขึ้นเฮ็ดกระตากระต่ายเด๊ะๆอยู่นะ <laughs> ได้ปลาเขาแต่ว่าอยากผมว่า
ทั้งหนีใส่บ่วงทั้งหนี ใส่เบ็ด ผู้เดียวมันยังมาเศร้าของกูทั้งแบกถุงกันกว่ามันอยู่
เขา
เขาเลยกี่ได้
เขากูเนาะ เขาปุ๋ยบ่ได้ใส่
ว่าสิไปยืนให้ เด๊ะๆข้างๆกันนะให้ปุ๋ยอยู่ให้นึงก็สุกกันด้วย
มึงไปไว้โพดเพียนเมื่อวานนี่
โอเคครับผมเดี๋ยวไว้ทำนี้ก่อนครับแซ่บ ให้เห็นซ้ำนี่แหละครับมา แซ่บดี เยี่ยม เจอไหมครับ ได้แล้วป่ะเดี๋ยวที่ทำประคามหน่อยเบิ้งครับบัดทิ้น
มันออกมาค่าเดียว ตามนั่งสิเวียนคันมีผู้อันนี้ซึ่งกูใส่บ่วงใส่
เอาไปเช่นนี้ก่อนเด้อครับผมเจอกันไหมครับ นี่ครับ
นี่เนาะผู้เดียวมันไม่ทันเนาะมันฮ้อนมันก็หลุดเบิดแล้วว่ะ
ปน ซุปเห็ดเฟียง ฝีมือ
เบ็ดกบเนาะกูใส่คา
เปเล่ครับผม